สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับมื้อนี้ พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งนะครับ คือ อาชีพดั้งเดิมพี่น้องอาชีพเก่าอาชีพแก่เลยนี่ พาเบิ่งคุณยายเราเก็บผักเสี้ยนพี่น้องคือเพิ่นกับว่าน ช่วงที่ นาอีเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นก็ไถครับแล้วก็ปั้นแล้วก็หว่านในมันขึ้นครับ หว่านในมันก็เกิดต้นพี่น้องก็มาหาเก็บหากำเอานี่ละนะครับ เงินมันว่าเกิดจากไสได้พี่น้องนี่เงินมันเกิดจากดินนี่ เบิ่งครับต้นผักเสี้ยนนี่มีไผเคยเห็นบ่นี่ หรือว่าคนที่ไปอยู่ต่างประเทศนะครับคนที่ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยพี่น้อง จำผักเสี้ยนบ้านเฮาได้บ่นี่นะครับนี่ก็เป็นผักเสี้ยนนะครับ หลายๆคนบ่ฮู้ว่ามันกินได้เด้นี่ เกิดมาใหญ่รุ่นนี่บ่ฮู้แล้วพี่น้องว่า ผักเสี้ยนนี่มันกินยังไงนะครับ เออมาเฮ็ดจั่งใดกินซั่นดอกเอามาลวกกินบ่หรือจั่งใดนะครับ นี่แหละเบิ่งคุณยายเพิ่นเก็บนี่ คือ สิเก็บไปไปดองภาษาไทยเขาเรียกว่าไปดอง บ้านเฮาว่าไปคั้นส้มพี่น้อง ก็จะกลายมาเป็นส้มผักเสี้ยนนะครับก็จะเป็นรสออกเปรี้ยวๆนิดๆกินกับน้ำพริกกินกับข้าว บางคนนะครับ มัก มักแห้งหลายนี่ ขนาดน้ำมันนี่ก็ซดกินกับข้าวพี่น้อง แซ่บนะครับเฮ็ดเวียกไม่เมื่อยเฮานี่โอ้ยนะครับ ใส่บักพริกดิบเข้าไปนำนี่ว้าย บ่มาแล้วก็สมแข้ว <laughs> คิดอยากพี่น้องแต่ว่าก็กินบ่ได้เป็นโรคกระเพาะ อ่ะนะครับให้เบิ่งครับว่าผักเสี้ยนนี่นะครับ ถามว่าอยู่กรุงเทพมีขายไหมมีนะครับมีมีแต่ว่าการคั้นนี่สิบ่คือบ้านเฮา นะครับบ้านเฮาสิคั้นแบบวิธีธรรมชาตินะครับ เคล็ดลับการทำให้มันส้มนี่ก็คือน้ำข้าวม่าพี่น้อง บ่แม่นน้ำส้มเด้ บางคนคั้นใส่น้ำเกลือซื่อๆก็บ่ส้มเด้ครับคันเฮาบ่ใส่น้ำข้าวม่าคือน้ำข้าวม่านี่นะครับมันสิเฮ็ดให้เกิดการเปรี้ยวเพราะมันมีจุลินทรีย์พี่น้องในหั่นนะครับน้ำข้าวม่านี่ก็มีประโยชน์เด้นะครับผู้เฒ่าผู้แก่สมัยเก่านะครับ เวลาคั้นส้มผักนี่นะครับ เพิ่นก็ใส่น้ำข้าวม่านี่แหละพี่น้องส้มผักทุกอย่างนะให้มันส้มนะครับ คือกันกับเฮาคั้นส้มหมูส้มงัวนะครับ เห็นบ่เพิ่นเอาข้าวใส่น่ะก็เพราะว่าให้มันเปรี้ยวนะครับ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องคันผู้ใดบ่ฮู้นะครับว่าเป็นหยังเพิ่นคือใส่ข้าวเป็นหยังคือใส่น้ำข้าวม่าก็เพราะว่าอยากให้มันส้มมันเปรี้ยวนี่แหละนะครับเบิ่งคุณยายเพิ่นก็หว่านไว้ ตัดเอายอดมันที่อ่อนๆนะครับนี่ ตัดเอายอดที่อ่อนๆแล้วก็เอาไปคั้นไปล้างก่อนเด้พี่น้อง ครับบ่ล้างบ่ได้ครับต้องล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็มาคั้นน้ำหืนน้ำคั้นมันออกนะครับ จะมาคั้นอีกน้ำแบบเข้าขั้นตอนพู้นแล้วใส่น้ำเข้ามาพี่น้องนะครับ นี่เบิ่งไว้ครับผู้ใดว่า อยากมีอาชีพอิหยังเฮ็ดนี่ส้มผักเสี้ยนนี่ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าการขายนี่พูดถึงการขายนี่ มันขายได้ตลอดปีตลอดชาตินะครับ คนกินดีครับบ้านเฮานี่ แต่จะเฮ็ดเป็นอาชีพนี่ได้สำบายเลย แต่โจทย์มันจะยากอยู่ที่ว่าหน้าฝนนะครับ มันปลูกไม่ได้ นี่แหละ ถ้าผู้ใดเฮ็ดตรงนี้ได้พี่น้องเอ้ยนะครับ ผมว่าสร้างอาชีพสร้างงานนะครับ ที่มั่นคงแน่นอนครับ คุณยายเพิ่นขายนี่นะครับเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นี่ ออเดอร์เขามานี่เฮ็ดบ่ทันเด้นี่ คือผักเสี้ยนมันใหญ่บ่ทันพี่น้อง มันเฮ็ดบ่ทันคนกินครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งนะครับ แล้วก็ไผอยากเอาไอเดียนะครับ ในการสร้างอาชีพนี่เอาปลูกผักเสี้ยนจังซี่ปลูกถิ่มๆไว้ก็มาเก็บจังซี่แหละไปคั่นนะครับ แต่ สิคั่นแซ่บบ่แซ่บมันก็แล้วแต่คนเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ คันว่าคั่นแซ่บนี่โอ้ยนะครับบ่อึดแต่ลูกค้าพี่น้อง มานั่งถาฮอดเฮือนนะครับคันคั่นบ่แซ่บก็คือจังว่าน่ะพี่น้องย่างหาลูกค้าเบิดมื้อก็บ่พ้อจักคน นะครับ เบิ่งไว้พี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่มาติดตามรับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ